จะมาคุยสนทนาธรรมเรื่องการปฏิบัติ โยมเต่าลองเล่าประสบการณ์ที่จะมาที่นี่ ลองเล่าประสบการณ์ที่จะมาที่นี่ว่าคิดยังไง
อ๋อ อยากมาเข้าไอ้วิปัสสนากรรมฐานครับหลวงพ่อครับ
คิดว่าจะมา
ครับ
เรียนรู้อะไร
อ่าเรียนรู้การปฏิบัติที่ถูกต้องครับ ขั้นตอนวิธีการปฏิบัติยังไงอะไรยังไง
เคยปฏิบัติมาบ้างไหม
ก็เคยแค่นั่งสมาธิภาวนาพุทโธพุทโธธรรมดามา
อ๋อทำมานานหรือยังสมาธิพุทโธ
ครับ ครับ
ประมาณกี่เดือน
ก็ นานนะฮะหลวงพ่อไม่ไม่ได้จำแต่ก็นาน
นานคือกี่เดือนหรือกี่ปี
ก็ เป็นปีมาได้แล้วนะฮะ
อ๋อแล้วเป็นไงผลของมัน
ก็ยังก็ยังไม่ยังไม่นิ่ง ก็ยังจิตยังส่งออกนอกอยู่
อ่าอ่าเราเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
เอาเอาเริ่มคิดยังไงปฏิบัติ เห็นจิตที่คิดชักชวนในการปฏิบัติไหม
อืมไม่ไม่เคย
เคยเห็นไหม
ไม่เคยไม่เห็นนะครับผม
เอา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 ตอนนี้จะเริ่มปฏิบัติ
ครับ
เริ่มยังไง
ไอ ก็นั่งไอ ภาวนาพุทโธพุทโธครับ
เอาก่อนที่จะนั่ง ย้อนกลับไปตอนก่อนที่จะนั่งคิดจะปฏิบัติตรงนั้น
อ่าก่อนก่อนจะปฏิบัติ
อ่า
ก็นั่งไอผมสวดมนต์ไหว้พระก่อน
อ่าแล้วหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว
ก็จะมานั่ง
อ่านั่นน่ะ
ภาวนา
ตอนก่อนนั่งตรงเนี้ยก่อนที่จะไปนั่งเห็นจิตคิดจะไปเอาตรงไหนที่จะนั่ง
ครับ
มุมไหนที่จะนั่ง
ก็หลังห้องครับ
อ่าหลังห้องสมมติว่าตรงนี้อ่า
ครับ
นั่นน่ะจิตคิดจะไปหลังห้อง
ครับ
จะไปปฏิบัติตรงเนี้ยเคยเห็นไหม
อืม
เห็นใจมันไปก่อนไหมก่อนที่จะไปนั่ง
ไปก่อน
เนี่ยเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
ครับ
ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
ครับ
ให้เรียนรู้ตรงนี้
ครับ
เห็นไหมว่าใจอ่ะมันมุ่งไป
ครับ อืม ครับ
แสดงว่ายังไม่เคยเห็นนะ
ครับ
เคยเห็นแต่ว่า ต้องไปนั่งตรงนู้น
ครับ
แล้วก็จะไปปฏิบัติตรงนั้น
ครับ
แล้วก็จะนั่งสมาธิ
ครับ
นะฮะเนี่ย แต่ยังไม่เห็นในจุดเริ่มต้นที่เรา ตั้งใจจะปฏิบัติ
ครับ
อยากนำเสนอตัวนี้ให้ไปเรียนรู้ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
ครับ
การปฏิบัติทั้งทั้งธรรมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา ถ้าไม่รู้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปปฏิบัติเลย เพราะว่ามันไปแต่มุ่งไปที่ผลแล้ว
ครับ
และปฏิบัติแบบนั้นเพื่ออะไรอีก มันมันอาจจะไม่ชอบสิ่งแวดล้อมมันวุ่นวาย สับสน ไม่สงบ แล้วมันก็จะไปหามุมสงบ
ครับ
เคยเห็นจิตอย่างนี้ไหมที่จะไปปฏิบัติตรงเนี้ย ทำไมต้องไปปฏิบัติ ธรรมะภาวนาแบบนั้นเคยคิดไหม
ก็คิดอยากสงบอะครับผมหลวงพ่อครับไม่
ใจอ่ะมันมุ่งไปหาความสงบ
ครับ
แต่จิตที่คิดจะไปตรงเนี้ย จะไปหาความสงบอ่ะ คิดจะปฏิบัติอ่ะ เนี่ยให้เรียนรู้ตรงนี้ก่อน
ครับ
ย้อนไปถึงอ้าวตอนนี้เราไม่ได้คิดปฏิบัติ
ครับ
จิตใจเป็นยังไง แล้วพอเริ่มคิดจะปฏิบัติ จิตใจเป็นยังไง
ครับ
นะอันนี้ให้เป็นการวัดไป
ครับ
ไปเรียนรู้ว่าที่เราคิดจะปฏิบัติเอาแล้วก็ตอนมาเนี่ยนอนสองคืนแล้ว เริ่มทำหรือยัง
อ๋อก็ทำตั้งแต่คืนแรกที่มา
เออเนี่ยแล้วก็เอาทำข้างนอกหรือข้างในห้อง
สวดมนต์ไหว้พระ อ่าถ้ากลางวันนี่จะข้างนอกฮะถ้ากลางคืนนี่จะข้างในครับผม
อ่าข้างนอกอยู่ ย้ายจากห้องเบอร์หนึ่งไปอยู่ห้องเบอร์ไหน
เบอร์เบอร์สามครับ
เบอร์สาม
ครับที่พระอาจารย์อยู่ไปส่งสุพรรณเมื่อวานนะ
อ่าอ่า
ครับ
แล้ว ทำไมต้องไปข้างนอก เพราะข้างนอกมันลมพัด
ข้างนอกมันลมพัดครับผม
เย็นดี อ่า แล้วทำไมไม่เอาข้างในเราจะได้ปิดประตูด้วยใครจะได้ไม่มาไม่ไปเสียงอะไรต่างๆไม่รบกวน
ครับ ครับ
อ่าถ้าต้องการสงบมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทำไมมันไปเอาข้างนอกห้อง
ครับ
เพราะเบอร์สามนะท่านเอก็เคยอยู่
ครับ
ทำไมต้องไปนอกห้องท่านก็ไปนอกห้องเหมือนกัน
ครับ
อ้าวถามโยมเต่าว่าทำไมต้องไปนอกห้อง ผมเคยถามท่าน แล้วทำไมไม่เอาในห้องอ่ะ เพราะข้างนอกอ่ะ ลมมันพัดเย็นดี
ครับ
เออมันไปจุดนั้นมันจะไปหาความสงบด้วย
ครับ
หาลมพัดเย็นสบายด้วย
ครับ
เห็นจิตแบบนี้ไหมเนี่ยที่ใจมันมุ่งไปจะไปปฏิบัติอ่ะ
ครับ
ที่ผมถามว่าทำไมไม่เอาในห้องอ่ะ ในห้องอ่ะปิดประตูอะไรมันก็จะสงบดีไม่มีใครไม่มีเสียงไม่มีอะไรมารบกวน
ครับ
เนี่ยถ้ามุ่งความสงบอ่ะนะ แต่ทีนี้มันจะเอาสองอย่าง เอาลมที่เย็นด้วย
ครับ
เอาสงบด้วย
ครับ
นะอ้าวแล้วต่อมาก็ไปนั่งข้างนอกห้อง แล้วสงบไหม
ก็ ก็ยังไม่สงบครับ
อ่ายังไม่สงบนะ
ครับ
อ่าก็เรียนรู้แต่เย็นลมเย็นนะมันมีอยู่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ่า มันจะได้ลมเย็นที่เย็นจากกายนะลมพัดมาแต่ใจอ่ะมันจะเย็นหรือเปล่ามันจะสงบไหม
ครับ
อ่าอยู่ตรงนี้นะฮะเราเราจะไปเรียนรู้ว่าแล้วถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น มันจะเป็นยังไง
ครับ
เราไม่ปฏิบัติละอ้าว เนี่ยจะนำเสนออีกข้อมูลอีกวิธีหนึ่งคือทำแบบลมพัดมาก็รู้สึกเย็น เนี่ยรู้สึกว่าไงยังเนี่ยตั้งมาเนี่ยลมพัดมาเนี่ยรู้สึกเย็นใช่ไหม
ก็ ครับผม
อ่าแล้วบางทีเนี่ยไอ้ทุ่งนาเนี่ยมันก็ได้กลิ่นโคลนกลิ่นอะไร
ข้าวกินหญ้าอะไร
ข้าวด้วยเออเนี่ยได้กลิ่นมั้งไหมเนี่ย ยังไม่ได้กลิ่นมั้ง
ได้ ยังไม่ได้กินอะไรรู้แค่ว่าลมลมเย็น
อ่า อ่าเอาแค่ลมพัดมาก็รู้สึกเย็น
ครับ
ก่อนนะ แล้วพอเวลารู้สึกเย็นแล้วเป็นไงต่อมา เนี่ยใจอ่ะมันอยากจะสงบ
ครับ
อ่าน้อมไปถึงห้องเบอร์สามนะ
ครับ
ห้องเบอร์สามก็ข้างนอกนี่เย็นด้วยลมพัดเย็น แล้วเสร็จแล้วอ้าว มันจะเอามุมไหนอ่ะ ที่จะให้สงบใช่ไหมก็มุมที่ลมพัดมาแล้วเย็นนั่นแหละ
ครับ
มันจะเอาทั้งสงบด้วยแล้วก็เย็นร่างกายก็จะเย็นสบายด้วย
ครับ
แต่ใจจะเย็นหรือไม่เย็นก็ขึ้นอยู่ที่ สงบไม่สงบนั่นแหละ
ครับ
อ่า แล้วต่อมา ทำย้ายจากห้องเบอร์หนึ่งอ่ะห้องเบอร์หนึ่งทำข้างนอกข้างใน
ห้องเบอร์ห้องเบอร์หนึ่งทำข้างในครับ
อ่าข้างในทำไมไม่ทำข้างนอกอ่ะ
ไอ้ ผมนอก
อ่าข้างนอกมันลมมันไม่ได้เย็นอ่าแต่ห้องเบอร์สามห้องเบอร์สามเนี่ยลมมันพัดเย็นตรงนั้นอ่า
ผม ครับ
แต่ว่าต่อมา อ่าต่อมามัน ทำสมาธิตรงนั้นมันมันรู้สึก เย็นข้างนอกแล้วและข้างในรู้สึกสงบไหม
ก็ยังยังไม่สงบดีอะครับก็ครับ
อ่ายังไม่สงบนะ
ครับ
แล้วไอ้เสียงลมพัดมาหรือว่าลมพัดมาถูกกายเย็นร้อนรู้ไหม อ่า
ก็รู้ครับ
อ่า
ครับ
และต่อมาที่มันไม่สงบอ่ะมันเพราะอะไร
เพราะว่าจิตมันยังส่งออกเดี๋ยวก็แวบคิดมีคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับ
อ่า อ่าส่งออกก็คือคิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่าน
ครับ ครับ
อ่าตอนนั้นก็ให้เรียนรู้อีก
ครับ
แล้วพอรู้ว่ามันคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านแล้วทำยังไงกับมัน
ก็กลับมา
มีวิธีทำไหม
ก็กลับมาระลึกไอ้ภาวนาพุทโธใหม่
อ่า
เลยครับผม
แล้วอ้าวตอนนี้นะเรื่องบริกรรมภาวนาพุทโธถามว่าเคยเห็นไหมไอ้ตัวบริกรรมพุทโธอ่ะ
ยังไม่เคยเห็นครับ
มันอยู่ที่ไหน
ครับ
เอาแล้วก็ ทำมาตั้งเป็นปีแล้วไม่รู้จักกับเขาเออ
ก็
แล้วเขามีหรือไม่มีจะรู้ได้ยังไงอ่ะ อ้าวตอนนี้มีไหมบริกรรมพุทโธ
ตอนนี้ก็ไม่มีครับผม
ไม่มี อ่าแล้วเวลามีเป็นยังไงเอาบริกรรมพุทโธตอนนี้เลย
ก็จับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของตัวเองครับอยู่ที่ปลายจมูก
อ่า ไอ้ลมหายใจเนี่ยมันก็อีกอย่างหนึ่งแต่บริกรรมมันอยู่ที่ไหน ตัวบริกรรมเอาตอนนี้ลองบริกรรม บริกรรมตอนนี้บริกรรมเลยจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน นะ ลมหายใจมันก็มีปกติธรรมดา แต่ตัวบริกรรมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
เอาตอนนี้เห็นนี่ยังไงตัวบริกรรมจะได้รู้ว่าเอาไม่ต้องบริกรรมแล้ว
ครับ
อ่าพอไม่บริกรรมแล้วเป็นยังไง จะได้เรียนรู้ทั้งที่บริกรรมและไม่บริกรรม แต่ได้รู้มันอยู่ที่ไหน เอาต่อมาบริกรรม
ก็
มันเริ่มที่ไหนอ่ะตรงนั้นมาเรียนรู้ตรงนี้ให้ให้เรียนรู้ว่าที่ทำอยู่เนี่ย มันรู้ยังไง
ครับ
เริ่มบริกรรมเอาบริกรรมเลย อยู่ที่ไหน
อยู่ที่พุทโธที่แบบความคิดเราเนี่ยไอ้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะหลวงพ่อครับที่ผมเข้าใจตามนี้
อ่า อ่า ไอ้ตัวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวว่ามันมีแต่คำบริกรรมคือคำพูดซ้ำๆจริงๆแล้วมันมันจะอยู่ที่ใจ
ครับ ครับ
มันนะมันไอ้สมองเนี่ยมันเป็นพลังงานของจิตใจอีกทีหนึ่ง
ครับ
เอาตอนเนี้ย ไม่ได้มีคำบริกรรม
ครับ
สมองมีไหม แยกให้เห็นว่าสมองมันมี แล้วมันไม่ต้องมีคำบริกรรม
ครับ
มีไหมเนี่ยสมองยังมีไหม
มีอยู่ครับ
เออแล้วไอ้คำบริกรรมมีไหม จะได้เรียนรู้ว่าเวลาที่ไม่มีบริกรรมสมองมันมีไหม
มี ไม่มีอะครับ สมองมีครับแต่ไอ้คำบริกรรม
เออแล้วว่าเอาเราเริ่มบริกรรม บริกรรมอ่ะมันไม่ได้อยู่ในสมองหรอก
ครับ
มันอยู่ที่จิตใจ
ครับ
ใช่ไหม เนี่ยเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าเวลาเราที่เราไม่บริกรรมเป็นอย่างไร แล้วก็เวลาบริกรรมมันเป็นยังไงบริกรรมก็คือคำพูดซ้ำๆพุทโธพุทโธพุทโธ นะฮะ แต่เวลาที่เราไม่บริกรรม สมองมีไหม เออ สมองมันก็มี
ครับ
ดังนั้นไอ้คำบริกรรมไม่ได้อยู่ที่สมอง สมองมันเป็นเพียงพลังงานเหมือนกับหลอดไฟกับปลั๊กไฟ นะฮะ สมองเนี่ยมันเหมือนหลอดไฟถ้าใช้นานๆละหลอดไฟมันก็ร้อนเห็นไหมคิดมากๆสมองก็ร้อนหัวร้อนนะนะ เนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้จักกับเขาตรงเนี้ยไม่ต้องอ่าสรุปแล้วจะให้เลิกทำแบบนี้ เพราะไม่รู้จักกับเขาอะ
ครับ
เหมือนกับบริกรรมมาเป็นแรมปีแล้วแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
ครับ
เอาไอ้ที่พอรู้ได้ยกตัวอย่างนะเนี่ยธรรมชาติที่เขา ได้ยินอะไรบ้างทางตาเห็นไหม
เห็นครับ
ทางหูได้ยินไหม
อ่าได้ยิน
กายกระทบสัมผัสลมพัดมาเย็นร้อนมีไหม
มีครับ
เนี่ยเนี่ยจะรู้แบบนี้ก่อนนะ แล้วไม่ต้องมีคำบริกรรมไม่ต้องบอกเขาว่าคืออันนี้คืออะไร
ครับ
เนี่ยเอาแค่อ่าพอตบะประสาทตายังดีมีรูปอารมณ์มาเขาก็ต้องเห็นภาพต่างๆประสาทหูยังดีเสียงมาปรากฏเขาก็ต้องได้ยิน กายกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเขาก็ต้องรู้เรื่อง นะฮะ รวมไปถึงคิดนึกปรุงแต่ง ฟุ้งซ่านด้วย แล้วคิดนึกปรุงแต่งมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมฟุ้งซ่านอ่ะ มันอยู่ที่สมองหรือเปล่า จะได้ไปรู้จักกับเขาไว้
อันนี้ก็ ไม่
อ่าเวลาที่ที่ไม่คิดนึกปรุงแต่งมีไหม
ไม่ทราบว่าอยู่ที่
สมองมีไหม
ก็มีครับผม
เออแล้วเวลาคิดนึกปรุงแต่งอยู่ที่ไหน จะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่
มันก็อยู่ อยู่ ครับอันนี้ผมก็ยัง
มันไม่ได้อยู่ที่สมองนะ
ครับ
มันอยู่ที่จิตใจ
ครับ
เออ ถ้าไม่รู้จักกับเขาเดี๋ยวมันเอาไปใช้งานไม่ได้ทำไม่ได้หรอกปฏิบัติไม่ได้ด้วย
ครับ ครับ
ต้องรู้จักสมุฏฐานที่เกิดของเขาว่าเกิดที่ไหน
อืม
เวลามีเป็นอย่างไรเวลาไม่มีเป็นอย่างไร ใช่ไหมฮะ เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่า ไอ้คิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่าน
ครับ
เขาอยู่ที่ไหนอ่า
อยู่ที่ใจ
เออมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่สมอง
ครับ
สมองมันเป็นเพียงพลังงานที่คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอะไรนะมันอยู่ที่ใจ เนี่ยอย่างตอนนี้ไม่ได้คิดนึกปรุงแต่ง มีสมองไหม
มีครับ
เออแล้วเวลาคิดนึกปรุงแต่ง อยู่ที่ไหนเนี่ยต้องไปเรียนรู้ตรงนั้น นะฮะไม่นั้นจะเอาไปใช้ทำงานไม่ได้ นะฮะ
ครับ
อันนี้คือหลักของธรรมชาตินะ
ครับ
ยังไม่ต้องกำหนดไม่ต้องคิดว่าเราจะเป็นผู้ปฏิบัตินะ
ครับ
เพราะว่าคนที่ปฏิบัติเขาจะมีอะไรพิเศษ
ครับ
เหมือนกับปฏิบัติพุทโธก็ต้องมีคำบริกรรมพุทโธพิเศษอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มีคำบริกรรมอะไร
ครับ
นะฮะแต่สภาวะของเขาอะมีอยู่นะ เรียกว่ารูปธรรมหรือนามธรรมแต่ไม่ต้องไปบอกเขาอ่า
ครับ
ที่ไม่บอกเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะไปใช้คำบริกรรมแบบพุทโธ
อืม
อันนี้ไม่ต้องบอกเขาเอาแค่อ้าวอารมณ์มาทางไหนมาปรากฏทางไหนมารู้ทางไหนเอาแค่นั้นแหละ เนี่ย แล้วจิตคิดจะไปมีไหมตอนเนี้ยตั้งแต่มาแล้วคิดจะไป นะหรือเริ่มจะมาส่งเป็นโตนะฮะ เห็นจิตคิดจะมาไหมแบบนั้นเคยไหม
ไม่ ครับก็คิดว่าจะมาส่งปิ่นโตเรียนหลวงพ่อ
อ่าจิตคิดจะมานะอ่าแล้วก็คิดจะไปใช่ไหมฮะเนี่ยก็คิดจะมาแล้วคิดจะไปแบบเนี้ย
ครับ
นะฮะ
ครับ
เราเรียนรู้กับธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วตรงเนี้ยไม่มีคำบริกรรมอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะแม้การปฏิบัติก็ไม่มีคำบริกรรม
ครับ
นะ แล้วจะปฏิบัติยังไง
ก็ ให้รู้เท่าทันจิตตัวเอง
ให้เท่าทันธรรมชาติเขา
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไปรู้เท่าทันจิตมันก็ต้องไปจ้องดูที่จิต แต่ว่าธรรมชาติตัวนี้ไม่ต้องจ้องเนี่ยลมพัดมาต้องไปจ้องไหม รู้ไหม
ไม่ต้องรู้
เนี่ยเอาแบบเนี้ยธรรมชาติที่เขาเสนอเขาแสดงให้รู้ก็แค่นี้เองรู้แล้วเนี่ย
ครับ
หรือว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยต้องไปจ้องไหมต้องไปฟังให้เข้าใจตั้งใจอะไรไหม
ครับ
คิดอะไรไว้ไหม
ก็ไม่คิดครับเสียง
เออไม่ต้องคิดอะไรแล้วรู้เรื่องหรือเปล่า
มันก็ได้ ก็รู้ว่าเออมีเสียงนกมานะ
เออ